ดีครับวันนี้เราก็เจอกับนุนุอีกแล้วนะครับ วันนี้ขบวนหนึ่งสามหก กำลังเข้าสถานีบ้านหินโขลนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู มีห้องน้ำ ได้อันดับหนึ่งของประเทศเลยนะ มาครับมาดูโยนห่วง เห็นแต่หัวรถจักร มองไปไกลเลย แสงไฟแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห เออวิ่งยาวครับวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวเข้าจักรลาด